คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
เออ
เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้คือโปโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่ที่มันเกิดขึ้น
เออ
แต่แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะ
อืม
โปไม่ทำ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
จริงเหรอไม่เรื่องความเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ากูไม่
เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยโปรหลายคน
พี่ไม่เกี่ยวนะ
อาจจะกังวล <laughs> อย่าหาเหรอ
พี่พี่ไมค์ก็เป็นห่วง
โปโปอธิบายนิดหนึ่งลูก
อ่ะพูดไป
ว่าว่าแบบ
ไม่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 ก็รู้สึกว่าคือ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้คือโปโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่ที่มันเกิดขึ้น
เออ
เออ
แต่แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะ
อืม
โปไม่ทำ
เออแล้วอย่างมายพอเราเห็นข่าวอย่างเงี้ยหรือ
อ๋อไม่เลยครับ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
คือไปไหนมาไหนเราก็ปกติไม่จำเป็นต้องมีคุมเข้มให้คนมาดูแล
ปกติปกติ
เออ
คือถ้ามีแฟนๆเดินเข้ามาขอถ่ายรูปปกติได้หมดเลย
เออเนี่ยเราที่เออ
ปกติปกติ
ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ
เออ
ไป
ใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอแล้วแฟนๆทั่วโลกน่ารักมาก
เออ
เท่าที่เคยเจอมา
อะไรที่มันทำให้โปโปไม่กลัวลูกหมายความว่าเรื่องความปลอดภัยในขณะที่เราว่างานเราขาขึ้น
เออใช่
คือก็อย่างที่บอกว่าแบบ คือถ้าเราโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวที่มันเป็น negative แล้วมันมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เรามานั่งโฟกัสแค่เนี้ย
เออ อืม
โปจะโปจะเดินต่อไม่ได้งั้นโปรู้สึกว่าโปก็ไม่แคร์
เออ อ่า
เออแล้วก็เดินต่อ
แต่ความ แต่ความไม่แคร์น่าจะมีความกังวลอยู่นิดๆไหมว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยไม่ได้คิดเลย
ไม่เลยเหรอ
คือสมมุติว่าโปขับรถไป
อืม
มันก็จะมีทั้งขับแล้วปลอดภัยกับขับแล้วไม่ปลอดภัยแต่ถ้าโปไปโฟกัสว่าขับแล้วไม่ปลอดภัยโปจะไม่มีความสุข
เออ เออเหมือนอุบัติเหตุที่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น
เออ ใช่มันมันคือเรื่องธรรมชาติอะเกิดแก่เจ็บตาย
เออ
คือโปว่า เป้าหมายที่ระหว่างโปกับค่าย Be On Cloud ตั้งเป้าไว้คือมันคือมันไกลมากเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันหยุ่มหยิมและมันเล็กน้อยมาก
ค่ะ อืม
คือคือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบที่เราเชื่อได้คือโปว่าโปว่าโปโปผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย
อืม
อืมซึ่งณวันนี้โปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าถ้าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่โปใช้ชีวิตโปก็ถือว่า
ค่ะ
happy แล้ว
เขาใช้ชีวิตสุดแล้ว
เออ
พี่มายพี่มายล่ะ
พี่มาเออพี่มา
เรามีโดนอะไรเขาบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ในจากจาก
แรงแรง
ไม่
จากชื่อเสียงที่มันเข้ามาพี่ใหม่อะ
ไม่ไม่โดนนะเพราะว่าพี่ว่า
ไม่อ่าน
พี่อ่าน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 ยกตัวอย่าง Good Night ทุกคืนพี่แอบไปอ่านอาจจะกดไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบไปอ่านตลอดคือจริงๆแล้ว
อ่า
ต้องต้องต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยว่าคนที่ให้ความสนใจเราทั้งชอบและไม่ชอบเยอะมาก
อืมอืม
พอเยอะมากๆเองผม ไม่มีความสามารถพิเศษที่จะไปโฟกัสแค่เรื่อง negative
เออ
อาจจะเป็นเพราะ mindset เราด้วยแหละ mindset เราเป็นเป็นคนที่แบบเราเราแค่รู้สึกว่าสมมติน้ำแก้วนึงที่บริสุทธิ์อะแล้วมันมีอะไรหยดลงมาเปื้อนอะ
เออ
เราจะตักออก
เออ
กวาดมันออกก่อนที่จะแบบยกกินหรือเทมันทิ้งถ้าถ้าเป็นเรานะเพราะแก้วนั้นคือตัวเราไง
เออ เออเออ
ในที่นี้คือผมไม่รู้อ่ะอย่างนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปถูกขู่ฆ่าอะไร
อืมอืมอืม
มันมันมีคนเล่าให้ฟังแต่โบว่ามัน
บอกก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นต้นตอเหมือนกัน
เอางี้ถ้าถ้าขู่มันมี
คือไม่ได้อ่านเองแต่มีคนเล่าให้ฟังว่ามีอย่างนี้นะ
เอางี้ถ้าถ้าขู่มันมีแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้ว
เออ อ่า
ตั้งแต่ถ่าย KinnPorsche ตั้งแต่ trailer ตัวแรกในของทีมเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่มองว่ามาขู่ฆ่ากูทำไมวะ
เออ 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 เออ
อะไร
เออเออ
นึกนึกนึกออกไหมแล้วแล้วความความความ make sense
อืม
ในเนื้อความในภาษาในหลายๆอย่างณเวลานั้นนะผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะ
ค่ะ
make sense
เออ
เขาไม่เห็นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใครอย่างเงี้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มาที่ไปเขาคือใครแล้ว งง
อืม
อะไร